สวัสดีค่ะยินดีรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมากับคลิปถูกและดีนะคะ วันนี้ก็มีหลาย ๆ อย่างมาแนะนำกันนะคะ จากที่ใช้มาตลอดครึ่งปีนะคะ ก็รู้สึกว่ามีหลาย ๆ ตัวน่าสนใจนะคะ ว่ามีซีรีส์เป็นถูกใจฉันเราชอบไปด้วยแต่ว่าอันนั้นจะมีแบบว่าหลากหลายราคาเนอะแต่ว่าอันนี้จะเน้นเป็นถูกและดีแล้วกันนะคะ ทุกคน ราคาถูกของว่าในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าราคาที่แบบว่าไม่ถึง 500 บาทนะคะ ที่จะเรียกว่าถูกนะคะ ก็ความถูกความแพงแต่ละคนไม่เท่ากันเนอะแต่ว่าอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ถึง 500 บาทนะคะ ทุกตัวเลย ตัวแรกนะคะจาก Merci Skincare ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มวิตซีสูตรคุณหมอนะคะ ซึ่งเซรั่มซอง Merci ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเขาจะขายเป็นขวดแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะเป็นสินค้าขายดีของวัตสันเลยนะคะ ราคาประมาณ 390 บาททุกคน แต่ว่าตอนนี้เขาทำให้หาซื้อได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ราคาที่แบบจับต้องได้นะคะ ในราคา 59 บาทมีขายที่เซเว่นนะคะ ซึ่งตัวนี้หลายๆ คนรีวิวกันเยอะมาก แล้วก็ดาราใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าก็รู้สึกว่าอยากลองเหมือนกันนะคะ พอได้ลองก็รู้สึกว่าวิซีเซรั่มตัวนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะคะ เหมาะกับผิวแพ้ง่ายอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ไปแล้วมันไม่เห่อะทุกคนเคยเป็นป้าเวลาใช้วิซีแล้วแบบบางทีเนี่ยมันจะแบบผิวเห่อะอะไรขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะคะ ซึ่งว่าก็หลายๆตัวนะคะ ตัวดังตัวหลายๆตัวเนี่ยว่าค่อนข้างจะมีสิวเห่อะแต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีทุกคนถือว่าค่อนข้างอ่อนโยนเลยทีเดียวนะคะ คือตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของ จุดด่างดำนะคะ พวกรอยสิวต่างๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ กระชับรูขุมขนด้วยใช้ไปก็จะรู้สึกว่าแบบผิวใสขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ ซึ่งเซรั่มซอง Merci เนี่ยเขาบอกว่ารวมวิตามินซี 3 อนุพันธ์เข้าด้วยกันนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะหวังผลได้เลยนะคะ ในเรื่องของความกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำต่างๆนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยวาจะเป็นคนที่มีสิวรอบปากเยอะมากๆเลยทุกคน เพราะว่าใส่หน้ากากอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยพอมันก็ขึ้นแล้วก็ยุบขึ้นแล้วก็ยุบอย่างเงี้ยสลับกันมันก็จะทิ้งรอยเอาไว้นะคะ แต่ว่าพอใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบรอยมันค่อนข้างจางหายไปค่อนข้างโอเคอยู่นะ อาจจะยังมีรอยสิวอยู่บ้างในช่วงแบบสิวใหม่ๆเพิ่งแกะเพิ่งหลุดอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าพอใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนจุดพวกนี้ได้ดีเลยนะคะ อีกอย่างนึงที่ชอบนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วเขาเติมความชุ่มชื้นด้วยทุกคนสามารถจะทาก่อนแต่งหน้าทำให้แต่งหน้าแล้วติดดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคมากถ้าเกิดว่าอยากแต่งหน้าแค่แบบทาแป้งอย่างเดียวหรือไม่อยากลงรองพื้นไม่อยากอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีในการลงก่อนแต่งหน้านะจ๊ะในเซเว่นก็จะมีซองๆหน้าตาแบบนี้เยอะอยู่นะคะ ก็ถ้าไม่อยากซื้อผิดนะคะ ก็ให้สังเกตหน้าพี่น้องไบรท์ตรงนี้ด้วยนะคะ สุดหล่อขนาดนี้นะคะ ไม่ผิดแน่นอนนะจ๊ะนี่นะคะ ส่วนหนึ่งที่อยากลองก็เพราะว่ายังไงอยากหน้าไบรท์เหมือนน้องไบรท์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวนึงที่แนะนำนะคะ ก็ใครอยากลองก็ไปหาตามกันที่เซเว่นนะจ๊ะตัวต่อมานะคะ เคยพูดถึงไปบ่อยมากๆเลยตัวนี้ก็คือครึ่งปีก็ยังใช้อยู่ทุกคนมันเป็น สครับหน้านะคะที่สามารถมาร์กได้ด้วยนะคะจาก St. Ives นะคะ ตัวนี้100กว่าบาทนะคะว่าได้มา100กว่าบาท แต่ว่าในวัตสันจะขาย200กว่า ถ้าซื้อ1ฟรี1หรือชิ้นที่2 1บาทอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ เพราะว่าใช้นานมาก ก็คือว่าซื้อมาทั้งหมด4สูตรนะคะ ว่าชอบสูตรนี้ที่สุดเป็น green tea นะคะ เป็น ตัวที่สครับแบบความไอเนี่ยปานกลางนะคะ ข้างหลังเขียนอยู่นะคะ ความละเอียดความหยาบปานกลางเนอะเคยใช้แบบ gentle ก็คือรู้สึกเหมือนไม่ได้สครับเลยพอใช้แบบ deep ก็รู้สึกเจ็บเกิน อันนี้คือแบบดีมาก happy มากทุกคน St. Ives นะคะ ตัวนี้อยากให้ลองมากๆเลยเป็นสครับหน้าที่แบบว่า รู้สึกว่าแบบมันดูโอเค มันไม่ทำให้หน้าระคายเคืองสำหรับหน้าวานะคะ วาเป็นคนที่ระคายเคืองง่ายมากใช้อะไรก็คือเห่อะก็คืออะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยไม่เป็นเลยนะคะ แล้วก็ใช้มาตลอด อันนี้ก็คือน่าจะแบบช่วงชีวิตสุดท้ายของน้องเขาแล้วนะคะ ครึ่งปีก็ยังใช้ได้จนแบบจะหยดสุดท้ายก็ถือว่าใช้คุ้มอยู่นะ ใช้ได้นานอยู่นะคะวาก็ใช้ประมาณอาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้งแล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นสิวหนักก็คือเว้นนิดนึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะไปทำให้แบบสิวมันกระตุ้นเนาะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วโดยรวมชอบมากๆเลยค่ะ ใช้บ่อยอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวต่อมาก็เป็นตัวที่ไม่ค่อย mass อีกแล้วทุกคน อันนี้นะคะ เป็นแชมพูสระผมนะคะ ยี่ห้อเซลซันหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ยี่ห้อเซลซันเป็นแชมพูกำจัดรังแคกำจัดรังแคทุกคน แล้วมันเป็นแชมพูที่เหม็นมากแต่มันได้ผลในเรื่องของแบบหนังศีรษะลอกอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยในเรื่องนั้นแบบดีมากๆเลย แต่เหม็นแล้วก็ทำให้ผมหยาบกร้านมากทุกคนก็เลย ไปลองตัวนี้ซึ่งเขาบอกว่าตัวยามันจะน้อยลงนะคะ ถ้าหวังผลในเรื่องอยากให้แบบรักษาอะไรเงี้ย ตัวนี้อาจจะไม่ได้แบบ work ขนาดนั้นนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวยาเหม็นๆนะมันจะ work กว่า แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้มันดี 2 อย่างที่ชอบก็คือมันทำให้ตัวหนังศีรษะลอกที่มีน้อยๆของวาเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเป็นหนักตัวนี้เอาไม่อยู่ แต่ถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามีเมนทอลทุกคน เมนทอลป่ะเขาเรียกเมนทอลป่ะ ใช่ มีเมนทอลนะคะทำให้มันเย็นค่ะ เวลาสระมันจะสบายหัวมาก เวลาคนที่แบบหนังศีรษะลอกเราจะคันนึกออกไหมแต่อันนี้มันจะแบบทำให้เย็น แล้วยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ได้แชมพูที่แบบเย็นนิดนึงก็จะรู้สึกว่าสบายหัวมากๆเลยทุกคน ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเค อันนี้มีหลายสีนะคะ วามั่วมาเพราะว่าอยากได้ให้มันเย็นนะคะ ส่วนตัวก็ชอบอยู่ ข้างในเนี่ยเขียวอีเลยทุกคน เขียวน่ากลัว เขียวแบบน่ากลัวมาก เขียวแบบเข้มสุดๆใบไม้ เขียวอีเลยจ้ะ ก็กลิ่นดี แล้วก็ใช้โอเคนะคะ ก็แนะนำใครที่แบบว่าเบื่อ แชมพูขจัดรังแคเหม็นไม่ชอบผมหยาบก็ลองมาใช้ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากแนะนำเหมือนกันนะจ๊ะ แต่บางคนไม่ชอบนะ แต่ว่าชอบ นั่นแหละ อันนี้มีขาย Lazada เท่านั้นว่าไม่เคยเห็นตามร้านขายยาที่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะในเรื่องของผมมากันที่ตัวนี้สภาพเยินนิดนึงขออภัยนะคะ เป็น loreal ค่ะทุกคนที่ว่าได้ลองใช้ครั้งแรกเพราะว่าเห็นในคลิปวิดีโอของสามสาวที่ อะไรอะไหนเล่าซิอะไรของเขาอะชื่ออะไรอะจำไม่ได้นั่นแหละเขาแบบหยิบขึ้นมาทุกคนเลยแบบพอใช้เป็นสูตรนี้วาววิ่งไปเลยจ้าไปหาซื้อที่หมู่บ้านมีท็อปนะคะก็เลยแบบไปซื้อในท็อปมาแต่ว่าเซเว่นมีกระปุกเล็กกว่านี้ถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะก็ถูกมาก100กว่าบาทนะคะทุกคนถ้าเป็นกระปุกเล็กก็ไม่ถึง100ด้วยนะคะก็เป็นสูตรนี้นะสูตรนี้เลยที่เขาใช้กันวอวิ่งไปซื้อสูตรนี้เลยนะคะโอ้สภาพเยินมากก็รู้สึกว่าใช้แล้วผมนุ่มมากแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะการมาสก์ผมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยมันจะแบบไม่ได้ช่วยให้มันผมนุ่มเลยมากแต่เหมือนมันจะเสริมจากภายในทุกคนเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเวลาเราใช้มาสก์ผมเนี่ยเราจะต้องสระก่อนพอสระเสร็จแล้วมาสก์ก่อนนะคะแล้วค่อยลงครีมนวดทีหลังนะมันจะไม่ได้ผมลื่นลื่นเวอร์เหมือนครีมนวดนะคะมันจะช่วยเหมือนปรับให้มันสุขภาพดีแต่ว่ามีความรู้สึกว่าผมว่าเนี่ยหยาบกร้านมากแล้วก็มัดตลอดเวลาแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนมันเสียแล้วมันก็แห้งแล้วก็แบบมันเป็นช่วงปลายของการไปยืดมาแล้วนะคะว่ามีความรู้สึกว่ามันยังโอเคอยู่ยังไม่ต้องไปยืดไวๆนี้เลยก็เพราะว่าแบบใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าใช้อยู่ตัวเดียวเลยคู่กับแชมพูปกติเลยนะคะบางทีว่าใช้เป็นแชมพูเด็กด้วยซ้ำนะคะถ้าเกิดว่าสลับกับตัวเซลซันเมื่อกี้นี้เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ช่วยนะคะให้มันดูแบบมีความ ลื่นมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าถูกและดีคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับครีมหมักผม Lowland Natural Hair Treatment ตัวนี้นะจ๊ะแนะนำนะคะตัวนี้ไปซื้อกระปุกจิ๋วในเซเว่นลองได้อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นอีกตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะโฟมล้างหน้าหลายๆคนอาจจะเห็นว่าพูดบ่อยมากแต่ตัวนี้ว่าชอบจริงๆนะเพราะมีความรู้สึกว่าใช้แล้วมันทำให้ ถ้าเราเป็นสิวสิวมันก็หายเร็วนะคะก่อนหน้านี้ว่าใส่หน้ากากแล้วสิวจะแบบเห่อหนักกว่านี้พอตั้งแต่มาใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าสิวก็ยังมีนะแต่ว่ามันน้อยลงนะคะเพราะว่ามันอากาศมันอบอะไรเงี้ยรอบปากเนี่ยคือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแล้วว่าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวโดนกระตุ้นแล้วสิวออกไวมากเลยนะคะก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวช่วยที่ดีมากๆแต่ว่าการที่เราจะซื้อ โฟมล้างหน้าในราคาประมาณเกือบๆ200 บาทแบบนี้หลายๆคนอาจจะบ่นว่าพี่คะมันใช่ถูกและดีเหรอโฟมล้างหน้าเนี่ยจริงๆหนูซื้อแค่แบบ60 บาท20 บาทเซเว่นก็มีน้องขาเซเว่นมีจริงแต่ว่ามีเป็นซองถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแบบหลอดมันแพงไปไปลองแบบนี้ได้นะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าซองนึงใช้ได้นานมากนะทุกคน30 ml นะคะเราใช้ไม่ต้องเยอะใช้นิดเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ก็ทั่วหน้าแล้วนะคะเน้นนะคะใช้นิดเดียวไม่เปลืองเลยอันนี้ก็ไม่ได้เปลืองนะทุกคนรู้สึกว่าครึ่งปีก็ใช้เนี่ยเป็นหลอดที่2ซึ่งกำลังจะหมดนะคะก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เปลืองนะใช้ได้อยู่นะคะใครที่ไม่ได้สะดวกซื้อแบบหลอดนะคะแบบซองก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะใช้ได้นานมากๆเลยนะคะใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะตัวนี้นะคะโฟมล้างหน้า clearnose นะคะ มากันถึงเครื่องสำอางนิดนึงนะคะครึ่งปีมานี้อาจจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าแต่ว่าถ้าแต่งก็มีความรู้สึกว่าตัวที่แบบหวังผลได้ราคาถูกนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ loreal true match นะคะรุ่นไฮยาเป็นรุ่นใหม่แต่เขาคงจะปรับเป็นไฮยาหมดแล้วเลยเนาะก็เป็นรุ่นที่ ทำให้ผิวฉ่ำดีนะคะซึ่งช่วงนี้วาเป็นคนที่แบบอายุเยอะขึ้นแล้ว รู้สึกว่าผิวมันค่อนข้างที่จะแห้งลงเรารู้สึกว่าใช้เป็นสูตรประมาณนี้มันทำให้ผิวดูสุขภาพดีจังเลยทำให้ผิวดูสวยจังเลยนะคะแล้วก็มันถูกโดยที่แบบได้มาตอนนั้นคือ180 บาทนะทุกคนแต่ราคาปกติจริงๆจะอยู่ได้ที่ประมาณ299 350ประมาณเนี้ยถ้าเกิดได้ราคานี้ถือว่าราคาปกตินะคะก็โอเคมากๆตัวนี้เป็นอีกตัวนึงที่แนะนำมากๆเลยก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะแบบชอบแบบวาหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวที่แบบรีวิวรองพื้นเยอะๆใช้รองพื้นบ่อยๆเนี่ยชอบตัวนี้นะคะในราคาถูกชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะก็แนะนำตัวนี้นะคะก็ใครที่แบบผิวมันมากๆจะแบบอุ๊ยไม่เอาไฮยาอะไรฉันไม่ชอบก็อาจจะข้ามไปแต่ว่ามีความรู้สึกว่าผิวสวยผิวเด้งผิวดูแบบดีอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะแต่ถ้าถามว่าติดแมสไหมติดนะคะมันไม่ได้แบบว่า ตึบขนาดนั้นมันจะทำให้ผิวสวยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ความชอบนะคะส่วนตัวว่าชอบตัวนี้นะคะก็เลยมาแนะนำเป็นตัวนี้นะคะจริงๆว่าอยากทำเป็นรวมรองพื้นเหมือนกันนะราคาถูกชอบตัวไหนบ้างคือมันมีตัวอื่นอีกที่ประทับใจเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนอะเดี๋ยวว่างๆทำให้นะจ๊ะตัวต่อมานะคะก็คือแป้งค่ะตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นอีกตัวหนึ่งที่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับแป้งที่แบบว่าเราเอามาใช้แต่งหน้าเป็นเครื่องสำอาง counter brand อะไรประมาณนั้นเลยคือเนื้อเขาละเอียดมากค่ะทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้หวังผลในการปกปิดอยู่แล้วเวลาเราใช้รองพื้นแล้วเราก็ลงแป้งอะไรก็ได้จบเลยนะคะอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบน้องมีความเนียนละเอียดแล้วก็เหมือนเป็นแป้งมันจะสามารถเป็นแบบ finish ของการแต่งหน้าได้เลยทุกคนตัวนี้คือ Pond's Blurring Filler Translucent Powder เหมือนเขาทำมาให้เป็นเหมือน แป้งสำหรับแต่งหน้าโดยเฉพาะเลยทุกคนเพราะหลายๆคนอาจจะใช้เป็นแป้งแบบนี้ในการแต่งหน้ามานานแล้วนะคะซึ่งตัวนี้เขาทำออกมาเป็นเหมือนแบบเบอร์รูขุมขนนะคะแล้วก็ทำให้ทุกสีผิวใช้ได้ซึ่งปกติเขาฮิตกันเมื่อก่อนสีชมพูจ๋าเลยว่าใช้ไม่ได้ทุกคนมันลอยแต่ว่าสีนี้มันใช้แล้วโอเคนะคะส่วนตัวว่าใช้หลังรองพื้นนะคะตัวนี้คือลงรองพื้นแล้วก็ลงตัวนี้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่อยากรองพื้นก็จะใช้เป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นไปเลยนะคะทุกคนกระโดดกลับมาที่ยาแต้มสิวกันนิดนึงนะคะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่ารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะคะมีขายที่เซเว่นด้วยนะคะก็คือเจลแต้มสิวจากมิซึมินะคะซึ่งมิซึมิจะมีตัวหนึ่งที่ดีมากๆก็คือ กันแดดแต่ว่าราคามันอาจจะแบบเกินไปหน่อยก็เลยไม่ได้หยิบมาพูดถึงนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็นเจลแต้มสิวที่ว่าใช้ค่อนข้างบ่อยมากๆเวลาที่แบบมันอักเสบหนักเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าอักเสบน้อยๆอะไรเงี้ยว่าก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับมันนะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบมีแผลแล้วค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วเจ็บอะไรเงี้ยว่าก็จะไปแต้มทิ้งไว้ล้างหน้าเสร็จแต้มทิ้งไว้นอนตื่นมาก็รู้สึกว่าแบบมันดีขึ้นนะคะก็ไม่ได้ถึงกับว่าวันเดียวยุบขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ทำให้มันเหมือนกับปิดไม่ให้มีเชื้อโรคเข้าแล้วก็แบบรักษาอะไรอย่างงี้ด้วยก็รู้สึกว่าหวังผลได้ดีประมาณนึงเลยนะคะในการใช้เป็นยาแต้มสิวสิวมันหายมันยุบแล้วก็ไม่ได้เป็นรอยอะไรมากมายด้วยนะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆในเรื่องของการเป็นเจลแต้มสิวนะคะอ่ะมิซุมิประมาณนั้นนะคะก็คือแค่แต้มสิวไม่รู้จะอธิบายอะไรมากก็ทุกคนน่าจะรู้แหละอ่ะมาจบกันที่ลิปสติกค่ะทุกคนลิปสติกที่วาใช้บ่อยมากๆในครึ่งปีที่ผ่านมานะคะก็คือ จริงๆไม่ค่อยได้แต่งหน้า แต่ถ้าแต่งหรือว่าทำคลิปหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่จะหยิบบ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่ไม่ค่อยกี่ตัว แต่ถ้าเกิดถูกและดีมากๆจริงๆ ก็จะเป็น 4U2 ค่ะ หลายๆคนก็น่าจะเห็นแหละว่ารีวิว 4U2 เยอะมาก แต่ว่ารุ่นที่ชอบจริงๆจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น matte แบบ matte อะโดย matte เลยอะนะคะ ตัวนี้จะเป็น harder แต่ว่าจะเป็นรุ่นมินิรุ่นจิ๋วนะคะ ตัวนี้ก็จะยิ่งถูกไปอีกเพราะมันจิ๋วนะคะ เนื้อมันจะเหมือนมูสมูสครีมครีมค่ะทุกคน เนื้อแบบดีมาก ทาแล้ว blend นะคะ ให้มันแบบ นัวไปกับปากที่คือแบบ สวยมากนะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนอยากจะแบบปากวาวขึ้นมาอีกหน่อยนึงในการแบบลุกขึ้นมาถ่ายคลิปก็คือจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จาก Super Mom ค่ะ รุ่น Glow Shine นะคะ ซึ่งเขาจะมีความ glow แต่ว่าจะยังมีเนื้อลิปอยู่ว่าจะไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบว่าวาวมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะฮิตกันเนื้อวาวๆแต่ว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นจะชอบแบบมีสีเพราะเราหน้าสีเข้มไงถ้าเราใช้แบบวาวแล้วอ่อนมันจะแบบหน้าดูเหมือนคนป่วย แต่อันนี้ก็คือโอเคไม่ป่วยเท่าไหร่นะคะ ก็โอเคมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคาถูกด้วยนะคะ ประมาณ 199 ประมาณนั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ถึง100ประมาณ 69 79 89 สักอย่างนะคะ ราคาถูกมากแล้วก็ยิ่งมีโปรนี่จะเหลือถูกแบบสุดไปเลยนะคะ ก็เป็นลิปสติก 2 ตัวที่แนะนำนะคะ2ตัวนี้นะจ๊ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่วานำมาพูดถึงกันนะคะสำหรับถูกและดีครึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะคะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ